สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทาง ก่อนจะไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะบ่เว้าหลายยายห่างพี่น้องจ๋าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ทันเลยเพิ่นเลยเนาะค่ะ แนวทางนี้ แอดโซยุพี่น้องแคปหน้าจอสามโตอ่าสองโตงวดที่แล้วมาทั้งบนทั้งล่างสูตรนี้ก็มาบนล่าง อันยายไพขยายให้ชัดๆเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอได้เลยเนาะค่ะเอาแคปหน้าจอได้เลยนะพี่น้อง อันนี้คือแนวทางสองตัวบนล่างของแอดโซยุเนาะค่ะ คือหลายแท้ คันพี่น้องมีตัวเด่นเนาะสมมติว่าพี่น้องมีตัวเด่นเนาะจ้ะเอาตัวเด่นมาจับจับได้เลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางสูตรนี้เนาะค่ะ สมมติว่าเขาจะให้สองมามีเลขติดสองอยู่นี่มีจักตัวเนาะพี่น้องก็ประมาณนี้แหล้วนะคะเนาะ ว่าไปตามสูตรเนาะ ต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดระเด่นใกล้ๆมือผมสิมาสรุปให้อีกเพิ่นว่าอันเด่นล่างงวดที่แล้วมาศูนย์ใดงวดนี้เก้าศูนย์หนึ่งสองแต่ว่าเพิ่นดับสองล่างน่าจะเหลืออยู่เก้าศูนย์หนึ่งนะคะสำหรับแนวทางเด่นล่างแอดระเด่นเนาะพี่น้องยายไพ่บ่ได้บ่ได้หยังนะยายไพ่กินน้ำเย็นเนาะพี่น้อง กินน้ำเย็นมื้อเช้าตื่นขึ้นมาสมัครน้ำลายเจ้าของพี่น้องเอ้ย ไอบัดตะนี่ ไอแล้วบัดจังได้ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเด่นหลักร้อยกับเด่นบนนะจ๊ะงวดที่แล้วเด่นบนหกนะคะมาหกหลักร้อยเด้พี่น้องงวดนี้เด่นหลักร้อยศูนย์สี่หกแต่ว่าเด่นบนหกสำหรับแนวทางของแอด นำค้างนะคะ อันนี้เป็นแนวทางกันนำค้างเด้พี่น้อง มากระจวดบ่มากระพานเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเลขดับล่างนะคะเลขดับล่างย่ออินเตอร์ดับสองพะนะพี่น้อง เอาผู้ใดมักสองก็จวดได้คือเก่าเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสิบหน่วยสิบหน่วยถุงเงินถุงทองนะคะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วหลักสิบหกกับสามนะจ๊ะหลักหน่วยเฮ้ยมาบนล่างหรือเปล่าเนี่ย เนาะ เพิ่นน่าจะมาบนล่างบ่พี่น้องว่าไปตามสูตรเพิ่นค่ะพี่น้องค่ะมากระจวดบ่มากระพานเนาะเพราะว่าทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเนาะค่ะ งวดนี้เพิ่นบอกว่าสิบหกกับศูนย์หน่วยเก้ากับสามนะคะพี่น้อง มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เด้อพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของลุงนินเนาะ อ่าผู้ใดมักเบิ่งตำลาวสิมีลุงนินทุกมื้อนะจ๊ะถ้าผู้ใดเบิ่งตำไทยลุงนินเราก็บ่ค่อยได้มาโซ่โตปานใดนะคะ ถ้าตำลาวจะโซ่โตทุกวันนะคะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าตำไทยงวดนี้เด่นสองหกแขนแขนงวดที่แล้วเก้าศูนย์เก้างวดนี้สองหกพะนะ ว่าไปตามสูตรมักกะจวดบ่มักกะพานเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดประกอบนะคะแอดประกอบว่าว่าอ่างวดนี้เด่นสองหกสามเจ็ด หกแปดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดอ่าแปดเก้าเจ็ดเนาะค่ะวิ่งหกกับเจ็ด สองตัวหกสองหกสามหกเจ็ดหกแปดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดและเจ็ดเก้า ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางแอดกัปตันบอกพี่น้องบ่แม่นได้แหละเพิ่นซื้อไว้หยังบุภาษาอังกฤษเนาะเพิ่นบอกว่าเด่นล่างสองสี่ห้า มาโตนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางบ่ต้องสงสัยกำไรกูดีว่าซานพี่น้องซื้อเพิ่นงวดนี้เด่นล่างหกเอาสร้างว่าอย่าไพ่ดับหกเพิ่นเด่นล่างหกระวังดับหลุดนะคะ พี่น้องดับชนเด่นให้เลือกเด่นแน่นอนนะคะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดนายเนาะแอดนายบอกว่าเอาชุดตัดมาให้เลยเด่นสองสองห้าสองแปดแน่ๆล่ะคือสองหกหกสองหกศูนย์สองหกและสองสองหกนะคะสำหรับแนวทางของแอดนายเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางชุดนี้ชุดเต็มนะคะสองตัวแคปหน้าจอได้เลยนะคะยายไพ่บ่ได้อ่านให้ ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ ทุกสำนักทุกอาจารย์ล้วนแล้วแต่เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อ มักกะจวดบ่มักกะพานค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่เลขบ่เป็นตามาลางว่าสั่นของแอดสตางค์นะจ๊ะเลขบ่เลขบ่เป็นตาลงทุนลางว่าสั่นมีศูนย์สอง สามหนึ่ง สามเจ็ด ห้าเจ็ด หนึ่งห้า แปดหก สี่สี่ เก้าเก้า หกศูนย์และสองแปดนะคะเลขบ่เป็นตาลงทุนลางแอดสตางค์เนาะพี่น้องเนาะ ไผมักสูตรนี้ก็แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้ะ อันนี้เป็นแนวทางสูตรนี่ว่าซั่นงวดที่แล้วเด่นศูนย์ศูนย์ลางเนาะจ้ะงวดนี้เพิ่นบอกว่าเด่นเก้า เก้าอีหยังดีล่ะพี่น้องเก้าล่าง เก้าอะไรดี เก้าสิมาตั้งแต่งวดที่แล้วเก้าก็มาดีเดียวเดี๋ยวอยู่ล่างเดี๋ยวอยู่เทิงเนาะตอนนี้เก้ามาบ่อยเก้าอะไรดีมึงหันเก้าอยู่เทิงงวดนี้แล่นลงล่างแล้วพี่น้อง ระวังเก้าเก้าเด้อพี่น้องเลขสัญจรเนาะเลขสัญจรส่วนมากจะออกเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ ยายไพ่ก็ว่าไปตามสูตรที่ยายไพ่คิดไว้เท่านั้นละเนาะพี่น้องต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางแกชวโรดแต้มล่างวัดใจไปเลยว่าสั่นสูตรวัดใจงวดที่แล้วแต้มล่างห้ากับหกวัดใจหกว่าสั่นงวดนี้เพิ่นบอกว่าแต้มศูนย์ล่องเก้าว่าสั่นพี่น้องเพิ่นฟันงวดที่แล้วเพิ่นฟันหกล่องห้างวดนี้เพิ่นฟันศูนย์ พี่น้องไปคำนวณเบิง ตัวใดบวกกันมาแล้วได้ศูนย์คือแต้มล่างนะคะมาแน่นอนว่าสั่นเพิ่นว่าเนาะต่อไปเลยจ้า ข้อค้นคนสูตรแนวทางเทิงเนาะสามมาครบสามตัวบนเพิ่นจับให้เลยมีสองตัวเพิ่นเนาะจ้าสองหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งสองสามสามห้า อ่าสองเก้าสามเก้าสี่เก้าสี่สามหนึ่งเก้าและห้าเก้านะคะพี่น้อง มากระจวดจ้าสำหรับแนวทางของข้อค้นคนสูตรเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางเด่นบนนะคะความทรงจำสองกับเจ็ดมาโตโตไปเลยค่ะแอดบีวันหน้าพี่น้อง เพิ่นบอกว่าลางอัดหนาแขนแขนเลยหาสามกับหาหกถ้าห้าหกดับถ้าหาถ้าหกดับอย่าไปเอาอยู่เหลือหาสามพี่น้องถ้าเอาไม่อยู่ก็จวดสองโตไปเลยนะคะฟาดหาสามลางตัวเดียวแขนแขนพี่น้องเนาะค่ะต่อไปเลยจ้าแอดบีวันหน้าบอกว่าสามตัวบนงวดที่แล้ว เพิ่นฟันศูนย์นะจ๊ะศูนย์กับเก้างวดนี้เพิ่นฟันหาห้าสามและห้าเก้าเม็ดเดียวห้าสาม เก้าห้าสามและห้าเก้าห้านะคะสำหรับแนวทางของแอดบีวันหน้าเนาะค่ะต่อไปเลยจ้ะดับสิบบนแอดโซอยู่ว่าสันงวดที่แล้วดับแปดมาหกมาเก้าเนาะจ้ะเก้าออกเก้าศูนย์เนาะดับสิบบนงวดนี้ดับสองว่าสัน สองบ่มาบนว่าสันพี่น้องมาอยู่แต่ว่าบ่มาหลักสิบเอาสองไปไว้ใส่ดีละพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้สามตัวเจาะ ยายไพ่ขอย้ำยังไม่ใช่แนวทางของเพิ่นแต่ว่าข้าเจ้าเป็นคนคำนวณสูตรออกมานะคะสำหรับผู้ใดรอแนวทางสามตัวสูตรนี้นะคะ งวดที่แล้วเข้าหกเก้าศูนย์งวดนี้ศูนย์อยู่หลักร้อยนะคะศูนย์สามสอง ศูนย์สามแปด ศูนย์ห้าสองและศูนย์ห้าแปดสี่คู่พี่น้องจวดจาดได้จวดจาดไปสำหรับแนวทางสูตรนี้สี่คู่จวดค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเพิ่นนะคะ แอด เจ พี แต่ว่ายังยังบ่แม่นสูตร โอ้ยกินน้ำแป๊บนึงนะพี่น้องคันคอ ยายไพมากินน้ำเย็นพี่น้อง คันกินน้ำร้อนมันก็บ่สิบ่เป็นหยังดอกน้ำอุ่นแต่ว่ายายไพบ่มักเนาะค่ะ มักกินน้ำเย็นคันกินน้ำเย็นแล้วมีแฮงท้องมีมีแฮงเว้าอันเลขให้พ่อแม่พี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้ชายนิรนามเพิ่นบอกว่าอ่าสูตรเด่นบนเจ็ดแปดสอง เจ็ดแปดเก้านะคะ ต่อไปเลยจ้า สูตรนี้นะคะพี่น้องแอดมรกตปิดท้ายด้วยเพื่อนนี่ละเพื่อนบอกว่าสูตรอ่า ตายสามสูตรเหลือสองสูตรที่เด่นก็เลยเอาสองสูตรมาให้เบิ่งนะคะเหลือศูนย์กับสามบนว่าสั่นสำหรับแนวทางวิ่งบนระยะสั้นแอดมรกตนะคะ พี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง ขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆ ปังๆ สุขุสุคน ขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้ะที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพไม่พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้า สวัสดีจ้า